Ao Nang ทักครับ
Sorry I'm gonna leave. I'm driving so fast. Tell me where you.
เราจะออกเดินทางแล้วนะคะ ไป Ao Nang กัน ขึ้นมาแล้วนะคะ นั่งกับน้องมาโล ทาดา
ปลาหมึกสายลับ
อ๋อนี่อยู่
ตอนนี้ความรู้สึกเราเหมือนไปทัศนศึกษา ตอน อยู่ดารุ มิสยูดารุตอน บายบายแหละ คุยกันเด้อ
รถติดมากค่ะ
ถึงบขสกระบี่แล้ว
เราจะตรงไป Ao Nang
ร้อนมาก
เย่มาก
เราจะต่อรถไป Ao Nang กัน
ไม่เลยข้ามฟ้าได้นี่กันหน้า
เบลมากเลย
ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะ หน้ากู
ปากซีด
ปากซีดตามีข้างเดียวอีกข้างนึงไม่มี
ชีวิตเมียได้ปกติมั่งกูทำจริง ไปกันทุกคน
บ๊ายบาย
ตอนนี้เรากำลังจะไปที่พักกัน
เย้ โอ้ยเจ็บตีน
ดูท่าเขานะคะ
เพื่อนมีความพยายามนะคะ ตอนนี้เราก็ถึงโรงแรมแล้ว
เดี๋ยวเราจะเข้าไป
เราได้เลขห้องมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกัน
กูได้ไหม
ไอ้ป้าไม่เห็นถ่ายกูเลย
นี่เหรอนี่เหรอ
ทุกคนเมื่อกี้เราพูดใต้พูดไหมเรามี
มีพนักงานพูดใต้กับเรา
เราว่าเดี๋ยวเรามากินนี่นะ
เราไม่ใช่คนใต้ เราเป็น
เราเป็นคนกรุงเทพ
เราเป็นคนกรุงเทพ มันคืออะไร มันคืออะไร
มันคือน้ำบัตรอะไรสักอย่างนะ
อ่ะพูดพูด
เขาจะบอกว่าอีแม่มึง
ไปถ่ายรูป เล่น
ไหนบอกคุยเดี๋ยวรับโรงแรมเนี่ย
ทุกคนเราเจอรถแดงนะคะ ตรงนี้ คิดว่าถ่ายรูปแบบ ถ่ายรูปอ่ะ น่าจะสวยมากเลย ถ่าย เอ๊
ประตูมันนักหนาระวังโดนทับ
นี่คือห้องนะคะมีระเบียงด้านหลังด้วย นี่ค่อนข้างกว้างนะ เอ๊
กว้างนะ
ใจแล้ว
แมวยูทูบ
สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลรู้สึกยังไง
อยากเล่นน้ำแล้ว
เราจะไปเล่นน้ำกัน เราจะไม่ถ่ายคลิปตอนเล่นน้ำนะทุกคน
ถ่าย
ถ่ายเหรอ ได้นะถ่าย เมื่อกี้ก็คือเราไปเล่นน้ำกันใช่ไหมแล้วเราก็ไม่ได้ถ่ายต่อเลยจน ตอนนี้ กำลังจะแต่งตัวหมดไปสามชั่วโมงแล้วค่ะทุกคน ออฟฟิศของ น้องบิววันนี้นะคะ
ไม่ช่วยอ่ะมึง ไม่ช่วย
ค่ะค่ะจังหวะนี้ถ่าย TikTok บนรถนะคะ
กูนี่ค่าทุนนะ
อุ้ยสวยสวย
มัน กูค่าทุน
น้องใบหยกกำลังหมกมุ่นกับสร้อยของเขา
วันนี้กูแต่งหน้าเดี๋ยวมาแล้วกูตบไปหน้านายกไอ้ยกไอ้ไอ้บัตรบัตรแบบไอ้นั่นเหมือนบัตร บัตรแบบก็อย่างไรวะเดี๋ยวอะแล้วหัวจอเรียกูลืมไปว่ามันเป็นบัตรแบบเดียวแล้วกูตกใจกูแก้ตุก
ในที่สุดก็ถึง
เย้ แต่ก็ยังแกะไปไม่เสร็จ
นี่ห่าวนี่ห่าว สองคนนั้นทะเลาะกันเสียงดังมาก
อมคุณใส ตอนนี้นะคะเราอยู่หาด
ไผ่ปล้องแล้วเรากำลังจะเดินไปถ่ายรูปกันตรงสะพานไม้นะคะ
นี่ติดอย่างนี้ น่ารักไหม
น่ารัก เรามีหมวก
เรามีกิ๊บเรามีแว่น
มึงมันจะไม่หักเห็นไหม
ไม่หัก มันจะ นี่ตรงนี้เป็นไม้สามารถถ่ายรูปได้นะคะ ทุกคนสวยมากมีลิงด้วยนะคะไม่ไม่นี่ไงลิงลิงลิง เห็นไหมมีหลายตัวเลย อุดมสมบูรณ์ด้วย ลิงแบบเกลื่อนเลยน้องอ่ะเดินผ่านสะพานเนี่ย น่ารักมากเลย น่ารักมากเลยอ่ะ ถ่ายรูปกันอยู่ แสงดีมากจริงๆห้าโมง เกือบจะทุ่มหนึ่งนะคะอุ้ย กำลังจะกลับโรงแรมแล้วเอ้ยเราจะไปเดินตลาดกันก่อน เห็นไหมเห็นเพื่อนๆเราไหมชุดขาวเหมือนแม่ชีเลยทุกคนเราก็ชุดขาวเหมือน
มึง
เฮ้ ใกล้กับ Ao Nang มาได้เหมือนกัน
มาได้
สวยมากเดี๋ยวแปะรูปให้ดูเลยเดี๋ยวแปะรูป
ไปติดตามในอินสตาแกรมได้นะ มีรูปหลายอย่าง
ใช่นกกระแตแต้แวด underscore จุดนกกระแตแต้แวด
ได้
แล้วก็แปะแปะชื่อไอจีเหมือนกัน
เออทุกคนเลยค่ะ
วันนี้มาแค่เจ็ดคน
มืดมากเลยค่ะ
เออเข็ดแขนมากค่ะณจุดนี้
มาแค่เจ็ดคนนะทุกคน
เราจะมาดูโชว์ไฟกันค่ะ น้องหยกนำทาง คือกลุ่มคนที่นินทาชาวบ้าน และนี่คือกลุ่มคนที่ introvert นั่นนะคะเขากำลังถ่าย YouTube กันอยู่ค่ะ เขากำลังถ่าย YouTube กันอยู่นะคะ
อยากกลับโรงแรมแล้วโรงแรม
ว่างเอาเวลาเรื่อยเลย ค่ะขอบคุณค่ะ คุณลุงน่ารักมาก ถึงโรงแรมแล้ว มอมมากๆ
ไปมึง
แม่แม่บ้านแม่เรือน ชอบแกล้งเพื่อนนะคะ
มึงนี่ถึงมึงมึงนี่เลยฮันมึงหลบตัวเลยนะ
เอาอีกเอาอีกมันไม่ได้ยิน
เอาเลยมึงต้องคอดัง
คนที่ชอบแกล้งเพื่อนนะคะ
ๆมึงถือประตู
อยู่บนคออ่ะไอ้มีเน้นใช่ไหม
เดี๋ยวต้องกลัวนะ
เดี๋ยวกลัว
เที่ยวกลัวเลย
กลัว
ปกติเวลาก
ลัวมึงไปเลยเดี๋ยวตาแมวกันนะ
คือปกติถ้าถ้ากูอยู่ในห้องน้ำอะถ้ามีคนมาเคาะประตูมันได้ยินนะมันเป็นกำแพงเดียวกันแต่กูรอบนี้กูไม่ได้ยินนะ
เดี๋ยวเสียงน้ำมึงเล่า
แล้วตอนนั้นกูปิดกูกูเปิดน้ำบ่อยตาย
แล้วมึงรู้ตอนไหนกูขอประตู
ก่อยเลย
กูขอประตู กูขอประตู
กูไม่รู้แต่ว่าแต่ว่าวันนั้นแล้วตอนเดียวตอนนั้นเดียวกูก็ไปกูได้ยินเสียงคนเคาะประตูกับมัน
ตอนไหนกูขอประตู
ไม่รู้ไอ้บอกบานี่ไก่เตือนเออเตือนดังบ้านโลกบ้านยี่ นอนได้แม่ลูกโอ้ยมึงหน่อย
ดูอะไรอยู่
น่ารักมากเลยค่ะ ดูสิดูดูไปไปดูได้ที่นกกระแตแต้แวดนะคะ
นกกระแตแต้แวด
ติ๊กต็อก
ตอนนี้เป็นเวลา เที่ยงคืน กว่านาทีแล้ว ไปยิบเลขว่า ตอนแรกจะทิ้งกูไว้คนเดียว
ไป
กูกลัว เซเว่น
เซเว่นไอพวกนั้นไม่รอค่ะทุกคน พวกห้าคนนั้นไม่รอมันทิ้งเราไว้สองคน
ทิ้งพวกกู เล่นโคดโคดว่ายอะ
มาสองคืน
กูชวนแล้วไม่มีใครมารอบแรก รอบสองเป็นไงล่ะ กลัวผูผูกัน กลัวกูกูมาแล้วหมดเลยเป็นไงล่ะ
พุทธชัยเดชาวัฒน์อาชีรากรจางที่มีวัสุ บี ยู เอส วันนี้จะ บี ยู เอส ไอ้ลูกบังเฟ่ไปกับ
บอกเรื่องแบบชาไทยเพชรเอแก้วมังกรเพชรเอเชีย ข้าวหลามหนองมนเพชรเตชิน
ตอน ตอนนี้
เรื่องเพชรเอเชีย
Let me get in. Go, go.
เย่เย่
เอาไป TikTok TikTok วาร์ปมาวันที่สองแล้ว
Hello
Hello
Morning จ้า
Morning ตอนกี่โมง
กี่โมง
Hello สิบโมงครึ่ง
สวัสดีค่ะ
จะไปถ่ายรูปกันอีก นี่นะคะ วิถีสาวติดแกรมกล้องค่ะกล้อง
ทุกคน ใส่รองเท้าแตะหรือผ้าใบ
ทุกคน
พอเราลองตัดพอตัดสินใจให้นะคะ บอกว่านั้นเราก็ใส่รองเท้าแตะสิคะ ไม่เอาอ่ะ
คือผ้าใบมันเข้าแต่รองเท้าแตะมันทะเลง่ายนี่
พี่ไม่ได้
ไปเม้นหรือยัง ไปเม้นไอจีกูหรือยัง โพสต์ใหม่เม้นหรือยัง
ผู้ร่วมทริปวันนี้ เออทริปนี้ก็คือมีใครบ้าง ใบข้าว มิ้นใบข้าว ใบหยก ปลายบิววุ้นเส้นนิว เย้ เออทริปนี้เป็นไงบ้าง สนุกจ้า ฟ้าเปิดสบาย
ตั้มอ่ะตั้ม
ยูคือจะลอกอะไรหรอ ทำอะไรเหรอ กูอยากเห็นหมด
นักท่องเที่ยวท่านหนึ่ง
ตู้กระต่ายไม่ตู้กระต่ายอยู่ทำไมกลับบ้านดีกว่า
เรากลับถึงตรัง แล้วนะคะ บ๊ายบายเลยบ๊ายบาย เจอกันทริปหน้า
Can I get a kiss? And can you make it last forever?